อันนี้เป็นโครงแคทของ Revo กับ 1.9 นะคะ อันนี้เป็นโครงแคท 1.9 นะคะ อันนี้เป็นแทนแคทนะคะ อันนี้เป็นโครงแคท Revo นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือแทนแคทนะคะ อันนี้จะเป็นโครงแคทที่เราตีแคทออกไปแล้วนะคะ แล้วข้างในเราจะยัดแป๊บต่อตรงนะคะ เห็นไหมคะ ยัดแป๊บต่อตรง อันนี้เราก็จะยัดแป๊บต่อตรงเห็นไหมคะ ทำไมถึงยัดแป๊บต่อตรง ข้อดีมันเป็นยังไง คือว่าพอเรายัดแป๊บต่อตรงมันก็จะทำงานเหมือนคล้ายๆแทนแคทนะคะ แต่มันจะไม่ลื่นเท่ากับแทนแคทเพราะว่าแทนแคทของเรามันเป็นสแตนเลสแล้วก็มันต่อเนื่องมันเป็นลำต่อเนื่องไปเลยเห็นไหมคะ แต่อันนี้มันก็จะทำงานคล้ายๆแทนแคทแต่ว่าความไหลลื่นอ่ะ มันจะไม่ต่อเนื่องเท่ากับแทนแคทนะคะ เพราะว่ามันจะมีข้อต่ออยู่เห็นไหมคะเห็นไหมคะรีโวก็เหมือนกันนะคะรีโวเราก็จะยัดแป๊บเข้าไป เพื่อที่จะไม่ให้ไอเสียมันมาวน เห็นไหมคะ มันจะเป็นห้องใหญ่พอเราตีแคทออก พอเราตีแคทออกปุ๊บข้างในมันจะโบ พอไอเสียออกจากเทอร์โบมา มันจะมาวนเต็มตรงนี้ พอมันเต็มตรงนี้มันถึงจะดันออกลำท่อได้เต็มที่นะคะ